เนาะ เรื่องเพลงนี่ เดียวนะครับ บ่มีค่ายเพลงบ่มีสังกัดหยังพี่น้อง เสียงไหลเรคคอร์ดนะ เฮ็ดเพื่อเอากระแส เฮ็ดเพื่อคอนเทนต์ สรุปคอนเทนต์จุดติด นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนคิดคอนเทนต์เป็นเนาะ คอนเทนต์เด้อพี่น้องเสียงไหลเรคคอร์ดเคยเฮ็ดมาประชดคน เฮ็ดมาเว้าประชดคน เฮ็ดมาให้เขาเว้าถึง เขาก็เอาไปเว้าถึงอีหลี เขาก็เล่นตามเกมเราคือกัน นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนเล่นเกมเป็น <laughs> เฮ็ดให้ผู้เฒ่าเชื่อเนาะพี่น้องนะครับ เราก็รักแพงกันคือเก่านี่ล่ะ ก็ปกติกันนี่แหละนะครับเนาะ เรื่องค่ายเพลงเรื่องอิหยังนั้นมันบ่ได้มีดอกนะครับเนาะ ส่วน